อะไร
อ้าวเพลงฝันชัยเพชรร้อยเอ็ดจดหมายเป็นหมันนี่ก็มีนกร้องด้วย
เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ก็ฝันชัยไง
เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นราชบุตรปานแดงอยู่เลย
อ๋อตอนนี้จำได้แล้วข้าพเจ้าชื่อฝันชัย หรือจะฟังเพลงรักอันตรายก็ได้
ไม่ต้องฉันไม่ฟังเสียงไม่เพราะ
ยังไม่เพราะอีกเหรอ ข้าพเจ้าฝันชัย
ปานแดง
ฝันชัย
ทำไมเป็นคนสับปรับแบบนี้ล่ะปานแดง
ฝันชัย
ปานแดง
ฝันชัย
ปานแดง
ฝันชัย
โอ๊ย
เย็นคนนี้เลือดลมก็ปกติหรือเปล่า พอบอกเป็นปานแดงก็ตบหน้าพอบอกเป็นขวัญชัยก็ตบหน้า เลือดลมเขาดีหรือเปล่า เดี๋ยวรอด้วย
นี่จะมาขวางทางอะไรฉันนักหนาเนี่ยฮะ
ข้าพเจ้าเกิดมายังไม่มีใครกล้าทำกับข้าพเจ้าอย่างนี้เลย เธอเป็นคนแรกที่บังอาจตบหน้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าราชโอรสปานแดง พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน แต่เธอตบหน้าฉัน แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นแฟน กับไอ้ฝันชัย เมื่อสักครู่นี้ ข้าพเจ้าประดาบด้วยฝันชัย แล้วมันหนีไป เธอเป็นแฟนมันใช่ไหม
ใช่ฉันเป็นแฟนเขา
ฉันรูปร่างหน้าตาเหมือนฝันชัยไหม
เหมือน
ถ้าอย่างนั้น มาเป็นแฟนข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าเป็นราชโอรส จะพานางเข้าไปอยู่ในเมือง เป็นพระมเหสีของข้าพเจ้ายุพราชปานแดง
บ้า พูดจาอะไรออกมานี่ได้คิดหรือเปล่า
คนบ้าเนี่ยมันทำอะไรไม่ผิดไม่ใช่เหรอ ฮะใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพคนบ้านี่จะทำอะไรก็ได้ตำรวจไม่จับเพราะมันบ้า
ฉันไม่ต้องการแบบนั้นฉันรักพี่ขวัญชัยคนเดียวไม่ใช่เธอ
รักข้าพเจ้าเถิด
ฉันไม่รักนิสัยก็ไม่เหมือน
ทำไมคนเราหน้าตาเหมือนกัน จริงอยู่นิสัยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าหากว่านางได้ข้าพเจ้าไปเป็นพระสวามีของนางนางเป็นพระมเหสีนางจะมีความสุขตลอดชาติเป็นเมียข้าพเจ้าเถิด
ฉันไม่ต้องการ
ทำไมรักปั้มนะ
บ้าเหรอ
สถานที่นี้ไม่มีใคร นอกจากเธอและฉัน
มาพูดได้ไงว่าไม่มีใครเนี่ยคนดูเยอะแยะเนี่ยไม่มีใครเหรอ
แล้วก็อย่าคิดว่าเป็นคนดูสิ เราคิดว่าเป็นดอกไม้สวยๆ จะยอมหรือไม่
ฉันไม่ยอมนี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เออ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  ถ้าไม่รักกับพี่ วันนี้แน่ จะหาว่าพี่ลังแก ไม่ฟันใจ พี่จะปลุก จะปรำแม่คนดี มามะเป็นเมียพี่ เป็นไรไป ยุพราชปานแดง บอกให้รู้ พี่ไม่ใช่ชายเจ้าชู้ลายใจมาเป็นเมียพี่เสียเถิดชื่ออะไรนะ
กำไร
โอ้ ดีเหมือนกันไม่ขาดทุน มาเป็นเมียพี่เสียเถิด กำไรจาก ความสุขมากหน้าและพี่จะมอบให้ ขาไม่ค่อยดีอยู่ด้วยเนี่ย
ผลักไม่หักไปเลย สมน้ำหน้า
ไม่รู้ปีหน้าจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ใช้เครื่องช่วยสิ เครื่องเนี่ยอะไรไหม
สง สงสัยปีหน้าต้องเดินแบบไอ้อา
บ้าเหรอไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก
จะยอมหรือไม่ยอม แม่นารี จะหาว่าตัวเรานี้ ใจร้าย ถ้าไม่ยอมเป็นเมีย ตัวข้า องค์ยุพราชราชา ก็ทำได้ มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีกูจะลองดูที่เป็นอย่างไร
เอ้ อ้าวเฮ้
ด้วยความแค้นยุพราชปานแดง เห็นว่ากำไรผู้นี้เป็นคนรักของเจ้าขวัญชัย ขวัญชัยเป็นลูกของโจรหน้าสิงห์ครับ
อ้าวเฮ้
ยุพราชปานแดงจึงหมายต้องการลวนลามและ
ยุพราชปานแดงจึงต่อยไปที่ของท้องของนาง
แม่ ถ้าทิ้งตัวอย่างนี้ฉันไม่อุ้มหรอกนะ
ทำไม
ฉันขาไม่ดี
ไขข้อหมดไปแล้วสิท่าจึงไม่อุ้ม
มันย่อขาไป
ไม่ไปถ้าอยากได้ก็ต้องอุ้มให้ได้
แล้วโว้ย ทำไงโว้ยแล้ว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 
เอาแล้วเดี๋ยวก็พอ
แหมอีเวนเล่นเป็นลิเกชวนชื่นจะได้มาหักนิ้วกว้าง อุ้มไหวไหมอะ
เดี๋ยวลิเกเพชรเหรอ
ลิเกเพชร ถูกไหวแล้วแล้วสารเหลวจริงๆ ได้คนพูดนะ นี่ จะไม่ไม่ไม่ช่วยพยุงให้ตัวเบาๆบ้างเหรอ โอ้โห ห้าสิบเนี่ยข้าวสารครึ่งกระสอบใช่นะ
อุ้มไหวหรือเปล่าล่ะอ้าว
เดี๋ยวทิ้งชิป
ทำไมอ่ะเมื่อสามสี่งานที่แล้วยังงมไหวอยู่เลย
สามสี่งานนะมันอุ้มได้แต่ตอนนี้ขามันก็ดี
แล้วมันเป็นไรขาไม่ดีอ่ะ
ขามันย่อ
เหรอ อาจจะลองดู
และแล้วราชบุตรปานแดงจึงอุ้มนางเข้าไปที่ในที่ลับๆ